สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ลินพามาออกมาข้างนอกนะคะ มาเบิ่งท่าเรือนะลินพามาดูท่าเรือที่จอดเรือแล้วก็จะพามาดูชายหาดนะคะ ตรงที่ฝรั่งเขาอาบแดดกันในช่วงซัมเมอร์นะว่าทะเล <laughs> ชายฝั่งชายหาดนะคะ ทะเลที่ประเทศนอร์เวย์นี่มันเป็นยังไงนะมันไม่ได้สวยหรูเหมือนบ้านเราหรอกเดี๋ยววันนี้พามาดูอาจจะลมแรงสักหน่อยนะอาจจะมีเสียงแบบรบกวนนิดนึงขอขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้ลินเดินอยู่ตรงที่จอดเรือนะคะ เป็นท่าเรือเดี๋ยวลินจะพาเดินไปดูตรงชายหาดนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จอดเรือทั้งหมดเลยนะคะ เรือที่เขาเอามาจอดไว้นะคะ มันก็จะมีเสียค่าเสียค่าจอดเป็นรายปีนะคะ ก็ไม่เท่าจะไม่เท่ากันนะคะ มันแตกต่างกันไปราคาแล้วแต่เรือเล็กเรือใหญ่นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นปั๊มนะคะ เป็นปั๊มน้ำมันนะ ไว้สำหรับเติมน้ำมันเรือนะคะ เขาก็จะมาจอดเทียบท่าตรงนั้น แล้วก็เติมตรงนั้นเลย ปั๊มน้ำมันนะคะ ปั๊มน้ำมัน เนี่ย เต็มเขาเอาเรือลงเตรียมนะคะ เตรียมมาเรือออก ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นร้านไอศครีมนะคะ ร้านพิซซ่า ร้านไอศครีม ตรงนั้นนะคะ ที่เห็นตรงนั้นลินอยากจะบอกว่าตรงนั้นมันเป็นที่สำหรับเอาเรือขึ้นนะคะ เวลาที่เขาจะเอาเรือขึ้นฝั่งเอาไว้จอดนะคะ เพราะว่า ฝั่งตรงฝั่งใกล้ๆกันฝั่งโน้นนะคะ จะเป็นอ่าลานจอดเรือนะคะ เหมือนลานจอดรถอะแต่นี่เป็นลานจอดเรือนะคะ เวลาที่หมดช่วงซัมเมอร์เหมือนช่วง season เรือแล้วเขาก็จะยกขึ้นมาแล้วก็เอาไปจอดไว้ฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวลินจะพาเดินไปดูนะคะว่า เขาจะเขาจอดยังไง เนี่ย เครื่องเนี่ยเครื่องยกยกขึ้นมาเนี่ย บริเวณนี้ก็จะเป็นที่จอดทั้งหมดเลย กว้างมากนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเฮยซันนะคะ เฮยซันเฮานะ คือท่าเรือเฮยซันนั่นเอง นะ พอเอาขึ้นฝั่งแล้วตรงนี้แล้วมันก็จะมีรถลากนะคะ ลากแล้วก็ลากไปแล้วก็ไปจอดตรงลานจอดนะคะ ก็ลากไปตรงนู้นเลย อ้อมไปตรงนู้นเลย เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะ ว่าเขาจอดตรงไหน นี่นี่เห็นไหมนี่อันไอเรือพวกนี้คือยังไม่ได้ลงไม่ได้ลงน้ำนะคะ บางบางปีเขาก็ไม่ได้เอาลงนะคะเขาก็จอดทิ้งไว้อย่างเงี้ย มันเขาก็จะเสียค่าจอดเป็นรายปี บางคันก็เป็นหมื่นนะคะ บางคันก็ สามพันสี่พันแปดพันแล้วแต่ขนาดนะคะ นี่ก็เห็นไหมมันก็จะมีสะพานเดินลงไป เวลาเขาจะขึ้นเรือเขาก็จะเดินตามนี้ไปเลยนะคะ เนี่ย สองฝั่งนี้ไม่น่าจะแพงนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ห้าพันประมาณนี้ เป็นเรือเล็กนะคะ เสียเป็นรายปี Popular มาก นี่ เดี๋ยวตอนนี้อันนี้ทางเดินไปชายหาดนะคะ เดี๋ยวลินจะพาเดินไปตรงหน้าหน้าหาดนะ ไปดูหน้าหาดกัน จะเป็นทางลินก็จอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็เดินไปนะคะ
ตอนนี้เดินลินกำลังเดินไปตรงหน้าชายหาดนะคะ ตรงที่คนเขานอนอาบแดดกันเยอะ แต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่ weekend นะคะ มันเป็นวันพฤหัสแล้วก็ คนก็คงจะไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มันลมแรงด้วย <laughs> ไม่ตอนอยู่ที่บ้านมันอากาศดีมากไม่มีลมเลยพอมาตรงนี้คือลมแรงมากนะคะ ก็ธรรมดาเนอะมันมันติดทะเล ก็เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูพาไปดูชายหาดนะเผื่อมีน่าจะมีคนมาอาบแดดอยู่ด้วย
เดินไปตามทางเขาจะทางเดินให้ นี่ ทะเลหินนะคะ ที่ประเทศนอร์เวย์ส่วนมากจะเป็นทะเลหินนะ ก็จะประมาณนี้ ตรงนั้นเห็นไหมตรงนั้นนั่นนั่นน่ะตั้งอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่นั่นตรงนั้นคือเป็นที่กระโดดน้ำนะคะสำหรับกระโดดลงไปเล่นน้ำกันนะนะ นี่ก็บริเวณหน้าหาดนะคะ ก็จะเป็น สนามเด็กเล่น มีร้านมีร้านไอศครีมร้านไอศครีมนี่ popular มากนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำข้างบนนะคะ เนี่ยก็จะเป็นวันนี้เขาก็จะมาอาบแดดเนี่ยชายหาดเขาด้วย นี่จะเป็นอ่าที่นี่จะเป็นเฮยซันนะคะ จะเป็นสถานที่อาบแดดเล่นน้ำที่ค่อนข้างที่จะ popular ในเมืองของลินนะคะ เมืองซัสบอร์ดนะคะ ตรงนี้ก็ เนี่ยก็แค่นี้แหละ ก็จะประมาณนี้ เพราะว่าเรือนที่เมืองเมืองที่ลินอยู่ก็จะเป็นเมืองเล็กๆกันนะนะตรงนั้นก็จะเป็นที่เล่นน้ำโดดน้ำ จะประมาณนี้ อ่าวันนี้มันไม่ค่อยมีคนไง เพราะว่ามันเป็นวันพฤหัสไม่ใช่ weekend ลม เด็กก็จะมาเล่นทรายเล่นอะไรของเขาตามประสาเขานะ แต่ในน้ำนี่หนาวนะคะ บอกไว้เลยว่าหนาวนะคะ อากาศข้างบนร้อนแค่ไหนข้างในน้ำก็ยังหนาวอยู่นะคะ นั่นแหละทำไมเขาถึงชอบไปเที่ยวเมืองทงเมืองไทยนะคะ เพราะว่า ดูชายหาดของเขามันก็ไม่ได้สวยดูเหมือนบ้านเรานะนะมันก็จะประมาณนี้เห็นไหม เนี่ย ถือว่าดีแล้วนะเนี่ย ได้แค่นี้นะคะ
ที่ร้านนั้นก็พามาดูนะก็จะประมาณนี้แหละชายหาดชายทะเลบ้านเขานะคะยังไงก็สู้บ้านเราไม่ได้หรอกนั่นแหละทำไมเขาถึงชอบเดินทางที่ไปเมืองไทยไปในบ้านเรา บ้านเราดีที่สุดแล้วคุณ <laughs> วันนี้ลมแรงมากยังไงเดี๋ยวเจอดินขอปิดคลิปแค่นี้กลับบ้านก่อนลมแรงมากเลยนะคะเหนียวเดินมาแป๊บเดียวเหนียวน้ำทะเลแล้วนะคะกลับบ้านเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ